ลูกวัน แม่ขอบอกลูกเป็นครั้งสุดท้าย ว่าเราจะไม่แพ้ และจะไม่มีวันแพ้
จนขนาดนี้แล้วเหรอคะคุณแม่ จนมันเฉดหัวไล่ส่งขนาดนี้ยังไม่แพ้อีกเหรอคะ น่าทุเรศสิ้นดีเลยค่ะ
หมากมันอาจจะพลาด เกมมันอาจจะแพ้ แต่เราก็ยังอยู่นี่ลูก แม่กับลูกยังอยู่
คุณแม่ไม่รู้จักอายบ้างหรือไงคะ เมื่อก่อนเนี่ย วันเคยเดินอยู่ในบ้านหลังนี้อย่างเชิดหน้าชูตา ในฐานะเจ้าของบ้าน แต่เดี๋ยวนี้วันเหมือนอะไรอะคะ
ลูกวัน ทนเอาหน่อยนะลูก แม่ขอสัญญาว่า แม่จะไม่ทำให้ลูกผิดหวัง
พอทีนะคะคุณแม่ คุณแม่ไปนอนได้แล้วล่ะค่ะ วันไม่อยากฟัง
ลูกวัน
สักวันหนึ่ง บ้านหลังนี้ต้องเป็นของเรา
คุณทยาต้องเป็นของลูก อีพวกที่มันทรยศ แม่จะเฉดหัวไล่มันออกให้หมดทุกคนเลย แม่จะซื้อเครื่องบินให้ลูกนะ หนังสือพิมพ์จะต้องลงข่าวความเด่นความดังของลูกทุกวัน ลูกได้แต่งงานกับคุณทยา งานแต่งงานของลูกต้องหรูหราที่สุด ลูกวันนะ ลูกวัน ลูกวัน ลูกวันเชื่อแม่เถอะ ทุกอย่างต้องเป็นของเรา แม่จะทำทุกอย่าง เพื่อลูกของแม่คนเดียว
ก็ดีเหมือนกันค่ะคุณหนูทำบุญบ้านสักทีจะได้เป็นสิริมงคลอยู่เย็นเป็นสุขยังไงล่ะคะ
ค่ะแล้วถือโอกาสทำบุญวันเกิดของคุณอินด้วยดีไหมคะ
อ๋อใช่ใช่
ค่ะ และอินก็จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วย
อุ้ยอย่างนั้นก็ต้องทำสังฆทานสิคะคุณหนู
อืมถ้างั้นพี่กิ่งแก้วช่วยจัดการให้อินด้วยนะจ๊ะ
ได้ค่ะสั่งมาเถอะพี่ทำได้ทุกอย่างแหละ เอ๊ะ
ทานค่ะทานค่ะ
อุ๊ยคุณอินคะคุณทยามาค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนล่ะคะ คุณทยามา
เขาไม่ได้มาหาอินหรอก
คุณทยามาแล้ว
นี่เขาไม่รู้เหรอว่าผมมา
รู้ค่ะ รู้เลยแหละ
รีบตามไปสิคะรีบตาม
ใช่ใช่ตามไปเลยค่ะ
จะดีอะ
ตามไปเลยปะโถ จะดีไหมอีกนะ
คุณอินคุณต้องกลับ ไปกับผมที่บ้านเดี๋ยวนี้นะ
นี่คุณเมาหรือเปล่า
เปล่า
ถ้างั้นคุณต้องมีอะไรผิดปกติแน่เลย
เฮ้ยนี่ผมพูดจริงๆนะนี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะคุณต้องกลับไปเดี๋ยวนี้เลย
นี่ฉันไม่ตลกกับคุณด้วยนะ
ก็ไม่ตลกสิผมพูดเรื่องจริง
ฉันว่าฉันฟังไม่ผิด แต่คุณต้องพูดอะไรผิดแน่เลย
ผมยังยืนยันคำพูดเดิม
กลับบ้าน
ใช่
บ้านใคร
แต่บ้านใครอ่ะ ก็บ้านผมไงบ้านของเราไง
จำเป็นด้วยเหรอ
จำเป็นมากจำเป็นมากเลย เพราะคุณคือภรรยาผม
แต่เราจะหย่ากันแล้ว
ก็ตอนนี้เรายังไม่ได้หย่า ทะเบียนสมรสก็ยังอยู่ แล้วคุณก็ยังเป็นภรรยาผมอยู่
นี่คุณอย่าทวงฉันอีกต่อไปเลยนะ เราไปหย่ากันวันนี้เลยมะ
ไม่
คุณผิดคำพูด
ทำไมคุณอยากหย่านะเหรอ แต่ผมไม่อยาก
คุณทยา
ถึงจะหย่าก็ยังไม่อยากหย่าตอนนี้
เพราะอะไรอ่ะ
คุณคงคิดว่าผมอยากได้สมบัติใช่ไหม ผมบอกคุณตรงๆนะ ผมไม่เคยคิดเรื่องนี้เลย
และเหตุผลของคุณ
ก็ไม่อยากหย่า ก็ไม่หย่า เท่านั้น
แล้วคุณไม่เห็นกับสรีวันบ้างเหรอ ตอนนี้เขาน่าสงสารนะ
ก็ผมสงสารภรรยาคนนี้มากกว่า
แล้วนี่คุณจะเอายังไงเนี่ย
ไม่หย่า แล้วคุณก็ต้องกลับไปกับผมเดี๋ยวนี้ด้วย
คุณนี่ยังไงของคุณเนี่ย
เรื่องราวหัวใจ